คือถ้ามันรอนิดนึงอ่ะให้แบบว่าให้กูยิงพร้อมกันหรืออะไรเงี้ยแบบรอให้กูเดินไป save นิดนึงก่อนไหมอ่ะ ให้กูเดินไปเก็บยาอะไรอย่างงี้ก็ได้ แม่งมีไพมอลนั่นไง กูตายลาก่อนน้องๆ มา ไปไหนอะมาฮะเอาให้สุด เอาให้สุด กูไปล่ะ รีบบอกมาทำไม มึงรีบบอกมาทำไม นี่ครับเล่นตัวที่ ซื้อ skin มาเลย Dairy Queen เพื่อนผมก็ มันเคยจะไปซื้อข้าวเหนียวมะม่วงเลยแล้วมันก็หมด ตอนนั้นผมไปแฟชั่นไง แบบนัดกินข้าวเพื่อนที่แฟชั่นแล้วแบบกินข้าวเสร็จมันก็อยากเอ้ยข้าวเหนียวมะม่วงหรือชาไทยไอติมชาไทย Dairy Queen ผลปรากฏก็คือแม่ง ไม่มีเลย คือไม่มีไอเนี่ย ไม่มีแบบ ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรวะไม่มีของเฮียทำไมกูนึกไม่ออกเลย <laughs> ไม่มีของเลยคือรสชาไทยหมดแล้ว Dairy Queen ที่แฟชั่นนะมันมีประมาณ4หรือ5สาขาอะไรเงี้ยคือมีเยอะอะ มากกว่า1อะแต่ว่าผลปรากฏก็คือแบบหมดเลยเว้ย ตอนแรกก็คือไม่ได้ละความพยายามนะตอนแรกก็คือแบบเอ้ยไปข้างบนลงข้างล่าง มาชั้นตรงกลาง อะไรเงี้ยสุดท้ายคือไม่มีเดินประมาณ3สาขาสุดท้ายกูไม่เอาละเฮียเหนื่อย
แต่คุณรู้ไหมเติมเกมให้ถูกกว่าเติมเองแบบไม่ต้องเหนื่อย ต้องทำยังไง ก็ต้อง Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมโอ2ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน หรือช่องทาง Line Official @richmanshop นอกจากนี้ยังมีบริการเติมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะ Roblox Riot Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์อาทิบัตร Grab Line Tinder เติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม จะช้อปปิ้งที่ Shopee อย่าลืมแวะเข้ามากดลิงก์ Personate ช้อปปิ้งสินค้าใดก็ได้ใน Shopee ลิงก์อยู่ใต้คลิป
เฮ้ยน้องทำเฮียอะไรเนี่ย เซนกูแปะ off ใครไว้เอาแปะ off tank ทำไมไม่แปะ off DPS มึงอะ เดี๋ยวกู heal tank ให้ก็ได้เซนกูแตกแล้วนะ แบบ low มากแบบ low มากจริงๆไอ้เหี้ยยิงไม่โดนด้วยนะสุดท้าย ไม่งั้นมันก็ตายไปแล้วอะเมื่อกี้ จะได้ปะ เฮ้ยมึงใจเย็นดิเฮ้ยอย่าไปโดดิฟ ค่อยๆเล่นนะเพื่อนไม่ต้องคิดเยอะ DPS กูตายไม่หยุดแล้วแม่งพูดภาษาอังกฤษกันด้วย เซิร์ฟเกาหลีจริงปะวะ งงมากแล้วมึงก็เดินไปตายไม่หยุด ดูโดนนำไปเท่าไหร่แล้วนะ Lift this team โอ้โหตัวทองอีกเฮีย กูจะไม่ช่วยมึงแล้วนะ นี่ เซน กำลังจะถามว่าเอ้ยมึงไหวเหรอวะตรงนั้นน่ะ พูดปุ๊บแม่งตายปั๊บ กูยังไม่ทันพูดเลยแม่งตายแล้ว ไม่แต่เราไม่มีเซนนะเพื่อน มึงทานทำไม ทานทำร้องอะไรร้อง โอ้ยเนติด เส้นมันยิงไม่โดนหรอวะทำไมมันไม่ตายสักทีพวกนั้น เฮ้ยกู แล้วกูดันรถไง เพื่อน ลงมาหน่อยเออลงมาช่วยกูหน่อย แม่งไม่ควรมันไม่ใช่ position ที่อนาควรยืนเลยเว้ยแบบตรงเนี้ย คุณว่าเซนตายปะ เฮียรอดด้วย นึกว่าไม่งตายฮะ ใจเย็นน้องๆหนูๆ นี่เป็นบุญของมึงนะที่กู pocket มึงขนาดเนี้ยเซน ไม่งั้นมึงตายแล้วเฮ้ยมึง จะให้กูทั้งฮิวมึงทั้งดันรถ อะไรเนี่ย ฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยหลับหลับ ฮิวไม่ได้นะกูดันรถอยู่ มึงไม่ต้องฮิวแล้วเพื่อนมึงตายละเออ เป็นการฮิวที่ดี เป็นการฮิวที่ดี โดนยิงหัวแล้วก็ตายห่าไปเลย ตายห่ากูทำอะไรน่ะ มึงทำอะไรอ่ะ <laughs> จะฟีดนาโนก็ไม่ใช่นะคือนาโนกูมีแล้วนะ อันนี้แปลกๆ ผมกำลังคิดว่านาโนซิมหรือนาโนอะไรฮะ นาโนซิมแล้วกัน เพื่อนกูฮิวมึงไม่ได้เนี่ย หาย พี่โดกูตายอีกเลย เฮ้ย ไปด้วย โอ้ คุณเห็นวิดีโอผมปะ แม่งมาถึง point แม่งแตกแม่งมาถึง point แม่งแตก <laughs> ไม่โดนฮันโซฝั่งนู้นก็โดนวิดีโอฝั่งนู้นใส่หัว ไอ้เหี้ยก็อย่างชอบเลย อยู่ไม่โดนมึงอ่ะอ๋อเออดี ตายพอยเลยกัน เซนโคตรหิวคิว <laughs> มันเล่นแบบ off angle เออมันเล่นแบบ off angle คือมันเล่นได้นะ ถ้าไม่ตาย อันนั้นเป็นท่าที่ใหญ่ที่สุดคือถ้ามึงไม่ตายมึงก็เล่นไปเถอะแต่ถ้ามึงตายก็ต้องคิดแหละ หรือถ้าเพื่อนไม่อยู่ใน position ที่ heal มึงได้อะไรเงี้ยนึกออกปะ มังกรจากไหนวะ มุมไหน ดันรถเนาะ เส้นกูตายอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยมึงทำเหี้ยนะมึงวิ่งไปทางนั้นทำไมวะ เยโดวิดีโอโชว์โหดเอ้ามีทีวีให้มีทีวีให้ใช้ไม่ใช้ กรุ๊ป เช็ดเครอดเฉย เยโดหลับโดนโคตรเก่ง เชียเนตไม่ถึง เฮ้ยตายห่าน่ะน้องเซนแม่งไม่แปะออฟให้ด้วยคุณเห็นปะ นะเฮ้ยอย่ายุ่งกับไลฮาร์ดกูน้องใจเย็นก่อน ไม่นาโนแม่ง กูไม่น่านาโนเลยกูนาโนทำไมเนี่ยบ้าจี้ ก็บ้าจี้ตามเขา ไม่ควรเลยนะ เซนมึงไหวเหรอมึงต้อง1-1เทเซอร์นะมึงเล่นกัน คุณรักโบร คุณว่าเซนผมไหวปะ เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู ไม่แล้วมึงจะดันรถไปไหนได้อะอ๋อมันจีฟรีอยู่ครับตรงนี้ เอ้าเนตกูว้าวเลย แม่งเดินหลบ ชิบหาย เฮ้ยกูช่วยมึงไม่ได้อันนั้นน่ะโอ้โหเพื่อนกูแต่ละคน วิโด วิโด ยังจะนั่งซูมอีกนะ เอาเซนกูเปลี่ยนเป็นบิกแล้วดิ ไม่เอาแล้วดิ คุณเห็นว่าเซนแม่งฮิวไป 2001 อ่ะแม่งไม่แปะออเพื่อนด้วยซ้ำ LOL I'm playing GTA 5 What the fuck ขโมยรถเหรอเฮ้ยเฮ้ยวิโดวิโด ผมว่าผมเนตโดนวะ ไม่โดนเฉยแต่วะ ชิบหายระเบิด รอดวะรอดได้ไงวะเนี่ย เอ้าแม่งตัวทองอยู่ดีว่ะ โอ้ยเชี่ยอะไรมึง เฮ้ยซิมไปไหนอ่ะ โอ้โหเพื่อน ไม่จ้า เล่นได้เพื่อนโอเคไม่ได้แล้วเพื่อน <laughs> กูบอกว่าเล่นได้เพื่อนปุ๊บกูตาย กูขอโทษเพื่อนแต่มันไม่ได้มันได้แค่นี้กูมาส่งมึงได้แค่นี้เออ สวยครับ ผมส่งคุณได้แค่นี้แต่คุณต้องทำต่อเองที่เหลือ Stop pushing ว่ะเออหยุดดันหยุดดันน้องชนะแล้วเฮ้ยอย่าดันดีอย่าเล่นเอาไอ้ ไงแล้วพูดปุ๊บแม่ง โอ้ ตาย เฮ้ยมึงทำอย่างนี้ทำไมวะ จะฮิวพวกมึงยังไงวะนะ เฮ้ยชิบหายแล้วโอเลซ่าเอ้ยแต่มันไล่ผมไม่ได้เว้ยมันต้องมาเอารถมันต้องมาเอารถ หายเลย โผล่มาดิเฮ้ยกูฮิวมึงไม่ได้ ซิมแม่งทำอย่างนั้นทำไมวะเฮีย อ้าว <laughs> I just carry ดีกูนาโนมึงอ่ะ แล้วมึงก็ดันรถไปให้เขาแตะ มึงทำทำไมอ่ะ ทำทำไม แล้วไอ้กลางโล่ทำไมวะไม่เห็นมีใคร เออดูแม่ง <laughs> ห้องนี้แม่งตลกดีวะ ห้องนี้แม่ง ห้องแม่งหล่อนน่ะ ไอเจอไอซิมตามเมื่อกี้ โอ้ เฮีย ไลฮาร์ดกูก็หลอนวิโดกูก็หลอนไอซิมกูนี่แม่งหลอนใหญ่เลยไอเซนกูนี่หลอนหนักเลยเมื่อกี้ดมยาดมเลยครับ <laughs> ที่ผมจะให้ดูเมื่อกี้ตอนผมกด tab คือเซนทีมผมอะมัน heal แบบ 2,000 อะ damage แม่ง 4,000 คือมันไม่ได้แปะ orb heal ให้เพื่อนเลยเว้ยนึกออกปะ <laughs> แบบมันไปเล่นคนเดียวของมันเลยแล้วแบบมันไม่แปะ orb heal ให้เพื่อนเลย แปะน้อยมาก คือเซนปกติมันฮิวน้อยใช่ แต่มันไม่ได้น้อยขนาดที่แบบ damage 4,000 แล้วมันฮิว2,000อะไม่ใช่ ยกเว้นว่ามึงไม่แปะ orb heal ให้เพื่อนอะนั่นแหละ ซึ่งมันคือสิ่งที่เซนเราทำเว้ยเพราะแม่งไปเล่นคนเดียว เวลาเจอห้อง rank เงี้ยแม่งก็ตลกดีอะผมว่าไม่รู้ดิ แต่ยังดีนะที่ชนะ คือถ้าแพ้กูก็คงหัวร้อนละ <laughs> เออ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด sub กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ ม้าที่ว่าเร็วก็ยังช้ากว่าลา เพราะว่าลาไปก่อนครับทุกคน บ๊ายบาย